เอาเอ้ย
สวัสดี เอฟ ซีที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง
เอ้ยคือบ่ไปไอ้ยืนอยู่ ใกล้กล้องผมเนี่ย
YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ แล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับ มาดูเทคบอลชิงแชมป์โลก
เอา แม่นบ่
ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดที่ประเทศไทยของเรานะครับ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติออสเตรีย ชุดสีน้ำเงินเป็นฝั่งทางทีมชาติไทยนะครับ ภัคพงษ์เดชเจริญหรือว่าต้นราชนาวี จับคู่กับทางด้านของบุญคุ้มทิพวงศ์หรือว่าเก่งบ้านมะขามนะครับ เป็นประเภทชายคู่นะครับ เจอกับฝั่งทางออสเตรียมาในชุดสีขาว เป็นทางด้านของวาเลนฮอฟควงคู่กับดานี่นิวโฮ ฝั่งทางออสเตรียนะครับ ตอนนี้นะครับเกมเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้านของไทยเราได้ออกเกมเสิร์ฟก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เกมแข่งขันสองในสามเซตนะครับ ใครชนะสองเซตแรกไปก่อน ก็เป็นฝ่ายเข้ารอบไปนะครับ ตอนนี้แต้มนะครับ ฝั่งทางด้านของออสเตรียนี่ขึ้นนำไทยอยู่นะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ ฝั่งไทยได้แต้มไล่มานะครับเป็นฝั่งทางไทยได้ออกเกมเสิร์ฟก่อนนะครับ สี่แต้มจะเปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟนะครับแต้มยังอยู่ที่หนึ่งต่อสองเก่งบ้านมะขามได้เสิร์ฟนะครับลูกนี้ไปโดนขอบโต๊ะ ถ้าโดนขอบโต๊ะนี่ไม่ไม่เป็นแต้มนะครับ ให้เสิร์ฟใหม่นะครับ แต้มยังอยู่ที่หนึ่งต่อสองนะครับ ทางด้านของออสเตรียนะครับพักอกมาตีหัวตียัดตัวนะครับ ลูกนี้เป็นฝั่งทางออสเตรียได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงต้นเกมในฝั่งทางออสเตรียนี่เขาเล่นได้ดีนะครับ สี่แต้มนี้เปลี่ยนเกมเป็นฝั่งทางด้านของออสเตรียได้เสิร์ฟนะครับตีหัวมาลูกนี้หลุดกรอบนะครับ เสิร์ฟสองครั้งเสียแต้มเลยนะครับ เป็นฝั่งทางไทยเราไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับ เสิร์ฟมานะครับ ต้นไหลเข้ามาเก่งบ้านมะขามหวดเต็มข้อเป็นแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำสี่ต่อสองนะครับ
ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสามต่อสามแล้วนะครับ
ขออภัยนะครับ ตีเสมอนะครับสามต่อสามแต้ม
แต้มยังอยู่ที่สามต่อสามนะครับ เสิร์ฟมานะครับต้นไหลไปเก่งกดลูกนี้ออกนอกกรอบนะครับ เป็นฝั่งทางออสเตรียขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามแต้มนะครับ ก็ยังถือว่าสูสีนะครับ ฝั่งทางออสเตรียนี่เขาก็ มาเล่นดีนะครับ ถือว่า ช่วงต้นเกมนี้ยังสูสีอยู่นะครับ ออสเตรียได้เสิร์ฟโดยวาเลนฮอฟนะครับ ไปหัวมาจังหวะนี้หลุดกรอบได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ อือหือหลุดกรอบสองครั้งรวดนะครับ เป็นแต้มของฝั่งไทยตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสี่เท่านะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
ไทยตีเสมอเรียบร้อยนะครับสี่ต่อสี่นะครับ
ต้นราชนาวีนะครับได้ออกเกมเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟจังหวะแรกก็หลุดกรอบเหมือนกันนะครับ เสิร์ฟเสียสองครั้งนะครับตอนนี้ฝั่งทางด้านของออสเตรียนี่
ฝั่งทางออสเตรียขึ้นนำนะครับห้าต่อสี่นะครับ
พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นห้าต่อสี่นะครับ ลูกนี้ก็เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับ โอ้โหเสิร์ฟเสียสองครั้งรวดนะครับเป็นฝั่งทางออสเตรีย ขึ้นนำเป็นหกต่อสี่แล้วนะครับ
ออสเตรียขึ้นนำหกต่อสี่นะครับ
ได้ออกเกมเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับโดน เน็ตนะครับ ต้องแก้ข้ามแล้วนะครับ ทางด้านของ อืมออสเตรียนะครับ ตีหลุดกรอบนะครับ
ไทยไล่มาเป็นห้าต่อหกนะครับ
เป็นแต้มของฝั่งทางไทยเราไล่มาเป็นห้าต่อหกแต้มเดียวทันนะครับ แต้มยังอยู่ที่ห้าต่อหกนะครับ ต้นราชนาวีเสิร์ฟโอ้ทางด้านของ
ไทยตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับหกต่อหกนะครับ
นิวโฮนี่รับไม่อยู่นะครับ เป็นฝั่งทางไทยตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นหกเท่านะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางออสเตรียได้เสิร์ฟบ้างนะครับนิวโฮ จีมานะครับเก่งบ้านมะขามไหลไปต้นราชนาวีกดวูหลุดกรอบเหมือนกันนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางออสเตรีย
ออสเตรียพลิกขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหกนะครับ
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นเจ็ดต่อหกแต้มนะครับ เสิร์ฟจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบนะครับ ได้โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ นิวโฮนะครับแก้ข้ามไปก่อนเก่งมันขามไหลมาต้นราชนาวีตีมาเรียบร้อยนะครับ
ไทยตามตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
ไทยเราตามตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแต้มนะครับ ก็ถือว่า เบียดกันเหลือเกินนะครับสำหรับแต้ม เจ็ดต่อเจ็ดอยู่นะครับนิวโฮ เสิร์ฟจังหวะนี้หลุดกรอบ ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับต้องแก้ให้เข้ากรอบก่อนนะครับเก่งรับซ้ายขวา ลำเลียงมาต้นราชนาวี
ไทยพลิกขึ้นนำเป็นแปดต่อเจ็ดนะครับ
วนเล่ไปเป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำเป็นแปดต่อเจ็ดนะครับ ไทยเราแซงแล้วนะครับ เกมเสิร์ฟของออสเตรียนะครับนิวโฮเสิร์ฟมาเก่งรับไหลเข้ามาต้นราชนาวีกด ได้ไหม ไม่ทันนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ
ไทยนำเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ
ขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยออกเกมเสิร์ฟบ้างนะครับโดยบุญคุ้มบุญคุ้มที่วงนะครับเก่งบ้านมะขาม เสิร์ฟเจาะไปนะครับวาเลนฮอฟ ยกไหลมาหนึ่งหกกดมาต้น รับไหลมาเก่งบ้านมะขามโอ้โหลูกนี้ เตะไปโดนเน็ตนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางออสเตรีย
ฝั่งออสเตรียไล่มาเป็นแปดต่อเก้านะครับ
ขยับไล่มาเป็นแปดต่อเก้าแต้มเดียวทันนะครับ แต้มอยู่ที่เก้าต่อแปดนะครับ บุญคุ้มลูกนี้เสิร์ฟ ติดเน็ตเปลี่ยนให้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสเสิร์ฟสองครั้งนะครับ ถ้าเสิร์ฟเสียสองครั้งก็คือเสียแต้มไปเลยนะครับ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางด้านของบุญคุ้มที่วงนะครับเก่งมันมะขามขอนแก่น ข้ามไปนะครับ ทางด้านของนิวโฮกดวอลเล่เป็นแต้มนะครับ
ออสเตรียตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับเก้าต่อเก้า
ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นเก้าต่อเก้าแล้วนะครับ กลับมาเท่ากันในช่วงท้ายเกมนะครับ แต้มเก้าต่อเก้า เก่งบ้านขามนะครับเสิร์ฟจี้ไปวาเลนฮอฟยกไหลเข้ามาตีหัวแก้นะครับโอกาสทำแต้มของ ต้นราชนาวี ตียอดโอ้โหเก่งนะครับขออภัยนะเก่งตียอดไปนะครับ
ไทยพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นแต้มพลิกขึ้นนำเป็นสิบต่อเก้าแต้มนะครับ
สิบ ต่อเก้า
ไทยเรานำอยู่สิบต่อเก้านะครับ เก่งบ้านขามจังหวะนี้เสิร์ฟเสียได้โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายเกมแล้วนะครับ ต้องเสิร์ฟประคองให้ข้ามนะครับเก่ง อุ้ยลูกนี้เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางออสเตรียตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสิบต่อสิบนะครับ
ออสเตรียตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสิบต่อสิบ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางออสเตรียได้เสิร์ฟนะครับ โดยวาเลนฮอปนะครับ ตีหัวข้ามมา ต้นรับไหลมาเก่งมันมะขามหัวเต็มข้อเป็นแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำสิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
ขึ้นแทนไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบแต้มนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งทางไทยนะครับ ได้เกมบุกนะครับฝั่งทางออสเตรียได้เสิร์ฟนะครับ อุ้ยจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับสำหรับทางด้านของวาเลนฮอฟนะครับ โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้ามลูกนี้เสิร์ฟหลุดกรอบเกมไปเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านของไทยแลนด์เอาชนะ
เกมนะครับ ไทยชนะสิบสองต่อสิบ
ออสเตรียไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้มนะครับ
เซตแรก
ลุ้นต่อในเซตที่สองนะครับ
เข้าสู่เซตที่สองนะครับศูนย์ศูนย์
ก็เปลี่ยนฝั่งนะครับทางด้านของออสเตรียมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับส่วนทางด้านของไทยแลนด์ไปอยู่ฝั่งขวานะครับ
ลูกแรกเสิร์ฟเสียนะครับ
ต้นเกม ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับสกอร์มาแล้วนะครับเม็ดแรกสำหรับฝั่งทางไทยนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
หวดเต็มข้อสำหรับต้นราชนาวี ขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ไทยเซตสองนี้ก็ ออกนำก่อนนะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งออสเตรียนะครับ โอ้ยจังหวะนี้เสิร์ฟเสียนะครับ ให้โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของนิวโฮ ตีหัวข้ามไป เก่งไหลเข้ามาต้นกดไม่เหลือเป็นแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วนะครับเซตแรกไทยชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้ม
ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วนะครับ
แข่งขันสองในสามเซตนะครับ
เกมเสิร์ฟของออสเตรียนะครับนิวโฮ ตีไปลูกนี้หลุดกรอบ ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีข้ามไปเก่งรับไหลสายเข้ามาวอลเล่เป็นแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์นะ
ขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์สำหรับทางด้านของฝั่งไทยนะครับ เซตสองนี้รู้สึกว่า ทำได้ดีในช่วงต้นเกมนะครับสำหรับไทย อืมจังหวะนี้ทางด้านของนิวโฮนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟแก้ข้ามไปเก่งหลายมัด เตะอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของฝั่งไทยนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ
ขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์นะครับ สี่แต้มนี้เปลี่ยนเกมเสิร์ฟเป็นฝั่งทางไทยเสิร์ฟบ้างนะครับ โดยบุญคุ้มทิพย์วงศ์เก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ แต้มสี่ศูนย์ลูกแรกเสิร์ฟเสียนะครับเสิร์ฟหลุดกรอบไปได้เสิร์ฟใหม่นะครับ เสิร์ฟไปจังหวะนี้ ทางด้านนิวโฮผลักออกมาโอ้ทางด้านวาเลนฮอฟนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อศูนย์นะครับ
ตีหลุดกรอบไปนะครับเป็นฝั่งทางไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อศูนย์เลยนะครับ เก่งบ้านมะขามเสิร์ฟเสิร์ฟมาดีด้วยนะครับมีเป๋จังหวะนี้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นหกต่อศูนย์นะครับ
ขึ้นนำเป็นหกต่อศูนย์สำหรับฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ คนนี้เป็นการแข่งขันรอบสามสิบสองทีมนะครับ เปลี่ยนประเภทชายคู่นะครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟจีมา นิวโฮไม่ทันนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อศูนย์
ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งทางไทยเป็นเจ็ดต่อศูนย์นะครับ นำห่างแล้วนะครับ เก่งเสิร์ฟไป วาเลนฮอฟไหลมานิวโฮเวลเล่มาต้นรัชนวีดับไล่นะครับเก่งบ้านมะขามโอ้โหกดจ่อๆไม่เหลือเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นแปดต่อศูนย์นะครับ
ขึ้นนำเป็นแปดต่อศูนย์เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางออสเตรียได้เสิร์ฟนะครับ
เปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟนะครับ
ออกเกมเสิร์ฟโดยวาเลนฮอฟนะครับ ศูนย์แปด ต้นรับสายขวาเข้ามาเก่งเรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อศูนย์นะครับ
ขึ้นนำห่างเป็นเก้าต่อศูนย์นะครับ ใจคอนี่จะไม่ให้แต้มฝั่งออสเตรียเลยหรือเปล่านะครับสำหรับฝั่งไทยทางไทยของเรานะครับ มาอย่างดุนะครับเซตที่สองนี่ ถือว่าเล่นดีไม่ยอมให้แต้มนี้สูสีเลยนะครับ เซตแรกนี่ยังสูสีอยู่นะครับ วาเลนฮอฟนะครับ เสือไปทางนั้นต้นรัชนาวีไหลมาเก่งแตะยอดนิ่มๆเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อศูนย์นะครับ
อ้าวยังไงเอ่ย เหยียบเส้นเสิร์ฟหรือเปล่านะครับ ถ้าเหยียบเส้นเสิร์ฟนี่ไม่นับนะครับไม่นับแต้มให้เสิร์ฟใหม่นะครับให้เล่นใหม่นะครับ
อ่ะยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับ
สกอร์ยังไม่ขยับนะครับ เอานะฮะทางด้านของ เก่งบ้านมะขามเอาจนได้นะครับ
ได้แต้มนะครับ
ขึ้นนำเป็นสิบต่อศูนย์สำหรับฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ
ไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อศูนย์นะครับ
มาลุ้นกันนะครับว่าฝั่งทางด้านของออสเตรียจะ ได้แต้มหรือเปล่านะครับเกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับแข่งขันสองในสามเซตนะครับ วาเลนฮอฟ เสิร์ฟจังหวะนี้หลุดกรอบ ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ไปนะฮะต้นรับไหลเข้ามาเก่งบ้านมะขามเรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไทยขึ้นนำสิบเอ็ดต่อศูนย์แต้มเดียวเกมนะครับ
ขึ้นแท่นเรียบร้อยสิบเอ็ดต่อศูนย์ เม็ดเดียวเกมนะครับ Match point นะครับ วาเลนฮอฟเสิร์ฟลูกนี้ก็หลุดกรอบนะครับ โอกาสเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ทำแต้มได้ไหมเสิร์ฟข้ามไปต้นราชนาวีไหลมาเก่งวอลเล่ลูกนี้หลุดกรอบเป็นแต้มนะครับมาแล้วนะครับแต้มแรกของฝั่งทางออสเตรีย ขยับมาเป็นหนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ
ฝั่งออสเตรียนี่ได้แต้มแล้วนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสิบเอ็ด
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยได้เสิร์ฟบ้างนะครับ ต้นราชนาวีนะครับ เสิร์ฟจังหวะนี้ไปโดนเน็ต ได้เสิร์ฟใหม่นะครับ สิบเอ็ด ต่อหนึ่งอยู่นะครับ เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับเอาละครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งทางออสเตรียไล่มาเป็นสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
เสิร์ฟเสียสองครั้งก็คือเสียแต้มไปเลยนะครับ
สองต่อสิบเอ็ด
แต้มสิบเอ็ดต่อสองนะครับ ต้นเสิร์ฟดีอูจีน่าซ้ายนะครับเป็นแต
เกมเป็นไทยชนะออส้เตรียด้วยสกอร์สิบสอง
มนะครับ เกมไปเรียบร้อยเป็นฝั่งทางไทยแลนด์เอาชนะออสเตรียไปได้โดยสกอร์
ต่อสองแต้ม
สิบสองต่อสอง แต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ